ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Pixel ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาครับสำหรับเกม Pixel วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาลุยในเรื่องของการเพิ่มค่าชื่อเสียงกันนะครับก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้มานะครับไม่ว่าจะ สอง เดือนหรือ วี พี เพื่อนจะหมดแล้วปัญหาตอนนี้ของ Pixel ก็คือว่าตัวของ quest นะครับมันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่แล้วก็ เอ เอ็ม เอ ที่ผ่านมาแล้วก็ในการอัปเดตนะครับสองตัวของตัวเกมเนี่ยเขาเลยให้มีในเรื่องของตัวค่าชื่อเสียงนะครับค่าชื่อเสียงนี้ก็จะดูได้ที่ตรง dashboard นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำเอ่อทำตามผมได้เลยนะครับไปดูค่าชื่อเสียงตัวเองก่อนอ่าตอนนี้นะครับตัวของ Baby Dog Coin ของผมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับถือว่าแทบจะไม่ได้ทำ quest เลยนะครับก็เป็น ไอ ดี ที่ทดลองให้เพื่อนดูเลยนะในเรื่องของการได้แต้มนะครับอันนี้ผมจะอ้างอิงจากตัวของ Discord นะครับที่มีคนมาแปะไว้จริงๆตัวของแต้มเนี่ยก็มีอาจจะมีแก้ไขหรืออะไรแบบนี้นะเพื่อนๆตัวของแต้มนะครับจะได้หลักๆนะครับก็จะมีตัวของการเชื่อมต่อนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยว่า ในเรื่องของการเชื่อมต่อทวิต Discord นะครับเออสี่หัวข้อหลักเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนไปเชื่อมต่อนะตรงนี้เราก็จะได้อยู่ที่สามร้อยห้าแล้วนะครับอันนี้ก็ได้ครับ G-Ho ก็ได้ G-Ho กับ quest ข้าวเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเพิ่มตัวของ G-Ho นะครับจะพามาทำ G-Ho แล้วก็ข้าวแล้วก็อาจจะมีส่ง Popberry ก็จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็คือสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับส่วนตัวของ Discord หรือว่าอื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้เชื่อมต่อเดี๋ยวก็ไปเชื่อมต่อข้างหลังนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีการใส่พวกอีเมลพวกการยืนยันอะไรแบบนี้นะครับนะครับมันทำง่ายนะกด Connect ไปก็ล็อกอินนะครับเอาตัวของอีเมลที่เราสมัครตัวของ Discord อะที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Pixel อะมาล็อกอินนะครับแล้วก็ตัวของ Twitch ก็เหมือนกันเลยนะครับทุกวันนี้ก็ง่ายแล้วส่วนตัวของเอ่อมือถือนะครับตรงนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าอ่ะตรงนี้มันต้องอันนี้ใหม่มันต้องออกเข้าใหม่นะครับเมื่อกี้มัน error อ่ะเดี๋ยววิธีการรีใหม่ก็เพื่อนๆก็ดูอย่างนี้เลยนะครับเมื่อกี้มันหากระเป๋าไม่เจอนะครับเราต้องเข้าใหม่นะอ่ะเข้าใหม่แล้วก็ไปหน้า dashboard เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ทำให้ดูเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆเกิดกรณีที่แบบเออทำไมผมเชื่อมต่อแล้วมันไม่ขึ้นนะครับอ่ะก็วิธีการเชื่อมต่อเบอร์เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีปัญหากันเยอะเพราะว่า เอส เอ็ม เอส อ่ะตัวของเกมอ่ะมันยังไม่เชื่อมต่อของประเทศไทยมันไม่มีบวกหกหกนะครับมันไม่มีบวกหกหกใช่ไหมทีนี้ก็อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด Discord ก่อนแล้วกันนะครับมันไม่มีนะครับให้เลือกเป็น WhatsApp นะครับเป็นในเรื่องของตัว WhatsApp เนี่ยมันจะมีบวกหกหกครับก็ใส่ในเรื่องของตัวเบอร์โทรเราไปได้เลยนะครับนี่นะแต่เราก็ต้องเชื่อมต่อตัวของแอปนะครับ WhatsApp ก่อนนะครับเป็นเบอร์ของเรามันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปตรงนี้ก็เชื่อมต่อนะครับก็จะได้ในเรื่องของตัวแต้มด้วยส่วนอื่นๆอีเมลพวกนี้นะครับก็เชื่อมต่อให้หมดเลยอย่าลืมนะครับ Discord สองร้อย Twitter ห้าสิบ มือถือห้าสิบแล้วก็ตัวของอีเมลห้านะครับก็ตรงนี้เชื่อมต่อให้หมดทุกอัน เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆอ่ะเราเข้ามาแล้วนะครับเราจะไปรับ quest G-Ho แล้วก็ quest ข้าวนะครับ อ่าเราเดินมาเลยนะครับ จะอยู่ฝั่งทางนี้เพื่อนๆ ไอตัวของข้าวอ่ะมันทำง่ายนะครับ มันได้เออได้แต้มอยู่ที่ห้าสิบผมว่าเออเก็บมาเถอะนะครับเออเราก็คุยไปนะครับ คุยไปเสร็จแล้วเราจะได้ข้าวมาสี่นะครับเออได้ข้าวมาสี่เราไปปลูกรอชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าเรารีบนะครับ เราไปซื้อมาสี่แล้วเราก็มาคุยคุยอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพา อ่าไปดูขั้นตอนในตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเออเดี๋ยวเราไปรับ quest ของ จีโฮก่อนนะครับ ก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ ที่สวนสนุกเลย แล้วก็เดินมาฝั่งทางนี้นะครับ กดซูมแผนที่ก็ได้นะ จีโฮจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถือ อ่าถืออะไร ถือไอ้ตะแกรง <laughs> เออถือตะข่าย จับปลาอยู่นะครับ ก็คิดถึงนะ ไม่ได้เข้ามาตรงนี้นานมากนะครับ ในส่วนตรงนี้โอเค เราเดินมาเดินมานะครับ เห็นปะก็มีคนมารับ quest รับอะไรเอ้ยมีนี่ด้วยพิกเซล อ่ะเราคุยไปนะครับ จริงๆเราซื้อของมาเรียบร้อยก่อนก็ได้นะเพื่อนๆเอาโอเคนะครับ มันก็จะไปหาให้เราหาตัวของมิลเชคนะครับ หรือว่าตัวของ candy ตรงนี้เราไม่ต้องไป craft ไปอะไรเลยนะ ซื้ออย่างเดียวเลยครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ ก็ถ้าราคาแพงกว่านี้ก็จะไปหาซื้อนะครับ แต่ถ้าอยู่ rate ไม่เกิน สามพัน ซื้อไปเลย นะ ถ้าไม่มีเรารอก่อนนะครับ ราคามันตัดกันอยู่แล้ว โอเค เรากลับมานะครับ สิ่งที่ต้องซื้อตอนนี้ก็คือข้าวสี่ต้นนะครับ ข้าวสี่ต้น แล้วก็ เออซื้อข้าวสี่ต้นไปแปรรูปนะครับ เออมาคุยก่อนมาคุยก่อนเดี๋ยวมันมันให้เราไปแปรรูปเป็นตัวของแป้ง จริงๆเราซื้อเราแป้งมารอนานปะน่าจะรอไม่นาน <laughs> ทำแป๊บหนึ่งก็โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องซื้ออะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็เดินมาเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราซื้อ อ่าตัวของข้าวนะครับ อ่ะ ข้าวโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ สามแล้วก็ตัวของอ่านี่ครับมิลเชคราคาขึ้นปะ ไม่ขึ้นนะครับถือว่าโอเคอ่ะซื้อไปเลยนะครับซื้อไปส่ง ก่อนที่เราจะ อ่า ไปคุยเออนี่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปคุยระหว่างนี้ที่เราจะทำตัวของ quest ข้าวเนี่ยเพื่อนๆเราก็อาศัยนะครับอาศัยไปส่งตัวของ Y ก่อนก็ได้นะครับก็เดี๋ยวระหว่างที่เรารอในเรื่องของตัวการหันผลิตแป้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปส่งตัวของ Y นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปคุยก่อนตอนแรกมันยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอมันขยับขึ้นมาตรงนี้ก็มีกิจกรรมนะครับไอเสานี้แต่ผมไม่ได้ทำคลิปก็รู้สึกว่า เอ่อแค่ตัวของมาเดินเก็บค่าชื่อเสียงเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะปวดหัวกันแล้ว อ่ะเราคุยเลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วอ่ะทีนี้มันบอกให้เราไปทำตัวของแป้งนะครับแต่จริงๆเราไปซื้ออะไรก็ได้นะ เออเราไปซื้อเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเก็บชิ้นส่วนก่อน ผมได้เอามาปะไม่ได้เอามาหรอมันอยู่อืมโอเคเดินมาก่อนละกัน ก็ระหว่างนี้มันให้เราทำแป้งนะครับทั้งหมดสองชิ้น ก็มีไหมมีการหันไหม อ่ะเดี๋ยวลองไปดูสองเจ็ดหนึ่งแลนผมก็เพิ่มน้อยน้อย อ่ะเรามาอุ้ย มันไม่ใช่แลนนี้นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปสองเจ็ด สองเจ็ดศูนย์แลนนี้เป็นแลนโล่งดีครับคนน้อยดีก็เลยมา แต่จริงๆแลนไอ้สองเจ็ดศูนย์เนี่ยคนเยอะจัดๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยว bookmark ไว้แล้วกัน ก็ตรงนี้สามารถทำไวน์ได้นะครับสามจุดแต่จริงๆผมว่าไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันจะมีจุดที่ทำไวน์ดีกว่านี้ อันนี้เดี๋ยวเราทำแป้งไปเลยครับก็ระหว่างหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราไปส่งตัวของ quest ไวน์กันนะครับเฮ้ยแต่จริงๆอ่าเดี๋ยวผมไปอีกที่หนึ่งก่อน อ๋อนี่ไง เออเราก็มีอยู่ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ไป craft ให้มันสองที่เลยเนี่ยจุดไอไอตัวนี้ก็ดีนะแปลว่าเราจะทำไวน์ได้ทั้งหมดอ่าเจ็ดขวดเลยครับ ก็สำหรับถ้าใครที่ไปดูไวน์แล้วไม่ได้กำไรก็ใช้เทคนิค craft ไวน์ขายก็ได้นะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest กันเลยดีกว่าในเรื่องของตัว quest ไวน์นะครับเพื่อนๆเอ่อตัวเนี้ยนะครับมันจะรับได้แค่วันละหนึ่ง quest ก็คือว่าเดี๋ยวเราไปคุยนะครับเราไปคุยเสร็จแล้วแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเรากลับมาคุยใหม่มันก็จะเป็น quest ตัวของ butter เรียงไปตามตัวของเอ่อพืชเลยนะครับก็จะเป็น butter เป็นข้าวนะครับอะไรแบบนี้นะ อ่ะเรามานะครับคุยเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับก็คุยอีกรอบนึง อ่ะเราจะได้ตัวของ berry กลับคืนมาด้วยนะครับแล้วก็ไวน์สองขวดตรงนี้ก็สามารถรับ quest นะครับบาร์บีคิวเพิ่มได้นะครับก็กดคุยไป ตรงนี้เรา quest ของบาร์บีคิวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกหนึ่งคลิปให้ละกันนะครับมันต้องซื้อทรัพยากรเยอะเราค่อยมาทำตอนที่ตัวของทีมงานปรับแก้ไป สองพันห้าร้อย ครับในเรื่องของตัวค่าชื่อเสียง เออ โอเคเราออกมาแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็ ไปส่ง quest อันนี้ต่อนะครับมิลเชค อ่ะมิลเชคนะเดี๋ยวเราเดินไปก่อนระหว่างรอข้าวเดี๋ยวเราไปเอาข้าวปุ๊บก็วันนี้ก็น่าจะจบ quest นะครับทั้งหมดสาม quest เออหลักๆนะครับหลักๆที่ทำง่ายจริงๆมันสามารถทำตัวของ quest เพิ่มเติมได้นะครับแต่มันมีในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆที่มาช่วยอยู่นะครับผมก็เพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ก็รีบไปเชื่อมต่อ Discord นะครับก่อนที่เขาจะแก้ Discord เป็นหนึ่งร้อยนะ หรือว่าเป็นห้าสิบนะครับรีบไปเชื่อมต่อ Discord เดี๋ยวนี้ <laughs> ดูดูคลิปนี้ก็เชื่อมต่อไปเลยนะครับ Discord อะ เชื่อมต่อไปทุกอย่างนะครับให้ครบไปหมดเลยเราจะได้ตัวของ point มาตั้งสามร้อยห้าเลยนะครับอ่ะ โอเคนะครับแล้วก็มาส่งนะครับเราจะได้ตัวของเน็ตมานี่นะครับกระชอนเอ้ยแต่จริงๆมันน่าจะใส่ได้นะถ้าผมจะไม่ผิด อ่า เอ็น เอฟ ที มีไหม ไม่มีเหรอ <laughs> ไม่มีใช่ไหม มีไหม status ไม่มีโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปส่งข้าวต่อเดี๋ยวเราไปเอา อ่าข้าวก่อนนะครับ เออไปเอาแป้งก่อนไปเอาแป้งก่อน มาแป้ง น่าจะเสร็จแล้วครับหนึ่งนาทีพอดีแหละ เดินมานะครับสองจุด เตือนเตือนอ่าโอเคนะครับแล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง เสียดายเนาะแลนหนึ่งมันได้แค่การขังเดียวผมว่ามันควรที่จะได้เยอะๆกว่านี้ โอเคอ่ะอีกจุดหนึ่งนะครับก็เสียวๆนะเห็นกองๆอย่างเงี้ยนะครับก็อย่าไปยืนอยู่นะ อ่าโอเคนะครับแล้วก็กลับไปที่เมือง อืม เดี๋ยวก็อีกคลิปนึงเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของ butter นะครับ ไว butter แล้วก็จะเป็นบาร์บีคิวนะครับสอง quest แต่จริงๆมันซื้ออ่ะเพื่อนๆมันง่ายมากนะครับ การซื้อง่ายสุดๆเอ่อเราได้แป้งมาแล้วสองชิ้น อ่ะโอเคนะครับ จริงๆมันให้ไปหาคาเรน <laughs> เออลืมนะครับ ไปคุยคาเรนสองรอบ เอออันนี้สองรอบ แล้วก็คาเรนสองรอบนะครับนี่เห็นว่าเพื่อนๆมีคนมาสุ่มกาชาเพื่อเอาเอ่อเอานมวัวนะครับ <laughs> มีด้วยแต่ผมไม่เล่นนะ เออไอตัวของกาชานมวัวเนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมลองและได้แต่ขี้ <laughs> โอเคนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ อ่าคุยอีกหนึ่งรอบ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปลดนะครับ ก็จะมีตัวของบาร์บีคิวแล้วก็ซื้อนะครับ ตัวของลาเต้นะครับ เออลาเต้มาให้ตัวของคาเลน ตรงนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตัวนี้เราเสียตังค์นะ ก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวของบาร์บีคิวนะครับ ใช้งบประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น berry นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มตัวของ point ก็สามารถเพิ่มได้ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น quest ที่ผมมานำเสนอในวันนี้ ก็ต้องไปทำนะครับ ทุกคนต้องทำนะ เพราะว่าถ้างั้นจะถอนไม่ได้นะครับ ก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าถอนไม่ได้ถ้าสกอร์เราไม่ถึง โอเคนะครับ ตอนนี้แต้มมัน up ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ขาดอีกแค่เท่าไหร่เองครับ สองร้อยยี่สิบ เองนะครับ สองร้อยยี่สิบ ก็เป็นโซเชียลเลยนะครับ สองร้อย แล้วก็ Twitter นะครับ จบแล้วนะครับ เราก็สามารถถอนได้เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวของ ไอ ดี นี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ผมหน่อยละกันนะครับ ก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ทำในเรื่องของตัวแต้ม หรือตัวของค่าชื่อเสียงเนี่ย เพื่อนๆจะไม่สามารถถอนได้นะครับ คือเงื่อนไขใหม่แล้วนะครับ อ้างอิงจากตัวของ Discord หลักก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ถ้าบางคนอาจจะไม่เชื่อ ก่อนที่จะปิดคลิปว่ามันถอนไม่ได้นะครับ ถ้าถอนได้นี่ก็บั๊กนะ <laughs> อ่ะ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ตอนนี้ระบบมันเอ๋ออยู่นะครับ มันยังถอนไม่ได้นะเพื่อนๆ ต้อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ นี่มันแจ้งเตือนอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ รอให้ระบบในเรื่องของการถอนมันดีกว่านี้ก่อนนะ โอเคนะครับ เจอกันในคลิปใหม่ บ๊ายบายจ้า